หวัดดีค่ะ ทุกคนวันนี้นะคะ ก็อยู่กับช่องน้องเอกออนทัวร์เหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กับ the gang ของเรานะคะ วันนี้เราก็มาเปิดคลิปด้วยกันนะคะ คลิปนี้ถือว่าเลิศมากค่ะปรบมือ รัวๆค่ะรัวๆวันนี้นะคะเราก็จะมาทำส้มตำกันนะคะแต่ว่าจะเป็นตำอะไรนะคะ วันนี้เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่ามีวัตถุดิบอะไรแล้วก็เราจะตำอะไรนะคะ ไปดูกันจ้า วัตถุดิบของเราวันนี้มีอะไรบ้างคะคุณโดม อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
จะซื้อนิ้ว
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
อันนี้เขาเรียกว่าไหลบัว อุ้ยอุ้ย
ไหลบัวนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ คือลักษณะของไหลบัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นยอดของไหลบัวนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าหลายคนอาจจะเข้าใจผิดนะคะ ไหลบัวกับสายบัวคนละอย่างกันนะคะ ซึ่งไหลบัวเนี่ยมันเป็น ต้นอ่อนถือว่าเป็นต้นอ่อนที่อยู่ในโคลนตมนะคะ ต้องเอามาจะขึ้นมาจากโคลนนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ไปเอาเองนะคะ อันนี้เราไปซื้อมานะคะ ซึ่งอันนี้ต้องไม่ใช่ดอกไม่ใช่บัวสายนะคะ ไม่ใช่บัวขาวนะคะ คืออันนี้คือเป็นไหลบัวของดอกบัวโป้งนะคะ ใช่ไหมดอกบัวโป้งใช่ไหมแม่
ใช่
That right นี่ค่ะเราก็จะตำไหลบัวนะคะ แล้วก็ชิ้นใหญ่มากเลยนะคะ หั่นครึ่งก็ได้นะคะ
เอาล่างไปได้บักแตงเลย
บัวแตงกับผักขั้นตลาด นี่นะคะไหลบัวเราก็จะทำวันนี้เราจะตำ หมึกดองนะคะหมึกกรอบนะคะ ซึ่งเรากำลังลวกอยู่นะคะ หมึกกรอบ เราจะวันนี้จะตำไหลบัวหมึกกรอบนะคะ แล้วก็ ตำตีนไก่นะคะ เดี๋ยวไปดูเลยนะคะว่า
ถึงเฮียน
ลีลาการตำของช่างเราวันนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ นี่นะคะ เราก็เริ่มหั่นวัตถุดิบนะคะในขั้นเตรียมนะคะ
ร้อนมาก
อยู่กับน้องข้าวกล้องนะคะ
สวัสดี
หั่นวัตถุดิบนะคะ
ไม่ค่อยได้ออกกล้องนะคะ ช่วงนี้ค่ะ
อันนี้นะคะ เป็นแม่ครัวประจำรายการประจำช่องของเรานะคะ นี่นะคะแม่ครัวกำลังเด็ดบักพริกยั่วๆนะคะ ใส่พริกลงไปโขกเลิศๆโขกเลิศ
เล็กกูกินเล็กกู
ๆโขลกพริกแบบยั่วๆจ้า นี่นะคะ อยู่กับเจ้าแม่นะคะ น้องเบนชลดานะคะ อย่าเพิ่งเปิดเอฟเฟกต์อย่าเพิ่งเปิดเอฟเฟกต์
ใส่มะเขือเทศยั่วๆค่ะ ใส่เยอะ นิดนึง ตามมาด้วยมะนาวค่ะ
บีบจักหน่อยแน่บอกน้ำกระเดือย บีบพอเป็นยั่วๆหน่อย
เป็นจะเปลือกขมแต่บักนาวเนี่ย
ไม่ขม
สีเขียวเขามันนิ่มไหม
อันนี้มะนาวจากสวนคุณย่าของเรานะฮะ ไม่ซื้อนะคะเพราะว่าเรามีสวน
คุณทางแม่ครัวหน่อยครับ แทนก็มาทางแม่ครัวหน่อยครับ
นี่ไงคะกำลังลวกมาม่านะคะวันนี้จะเป็นตำตีนไก่ใส่มาม่านะจ๊ะ
ทำไมแต่ ห้องมันนั่นเปิดระยะอะ ที่ยังจะเปิดแล้วมันก็เหมือนไปเถอะ
ไม่เหมือนดอก
เอียงยาย
คือ มันนี้แล้วจะได้กินเขาอีหลีแล้ว
นะคะก็ตำแบบเป็นเหมือนแบบตำลาวทั่วไปเนาะแม่ไม่ได้มีใส่อะไรพิเศษนะคะใส่แบบน้ำปลาร้าใส่ผงชูรสผงนัวนะคะมะนาวมะเขือเทศแค่นั้นนะคะ
ใช่ค่ะ โคกเนี้ย
ครกของเราก็ค่อนข้างที่จะเล็กนะคะเพราะว่าครอบครัวเราแบบไม่ค่อยได้ทำกินค่ะนะ
กินข้าวเจ้ากันบ่นี่
บอกฉันมากิน
บอยย่า
อะไรบัวหรอ
ยั่วน้ำหลายๆเนี่ย
นั่งออกจากนี่เลยยาย
นี่ไง
อ๋อเขามาบอกมันทียาย
อุ้ยไม่พูด
บอกแล้วเขาบอกมาแล้ว
บอกจังไหนมันหลีเขาไม่พอนั่นน่ะเขายังไม่บอก
เอากินเลยกินได้
ตัดไหม
นะคะเราก็เปลี่ยนจากครกมาเป็นหม้อนะคะ เพราะว่าครกเรามันเล็กเกินนะคะ
ลองไปดูมะนาวบนต้นให้หน่อย มีไหม
ใส่ลูกหนึ่งไปเลยงั้นเลย
มันหมดแล้วแหม อันนี้ได้ปะนี่อุ้ยก้อนต้นนี้แท้
นั่นแหละใส่เลย
เอาพอดีคำน่ะ
ยั่วๆจ้า
เดี๋ยวก็บอกนั่นตักออกใส่เจ้ามือฟุบๆไป
เบอร์จะมาอย่างน้ำฉัน
อืม นั่นแหละ
ปากกาเห็นเหี่ยวครับเลย
นี่
จะเป็นอย่างไรวันนี้ไหลบัวหมึกกรอบของเรา
ผมเริ่มหมดสองห่อแล้วค่ะ ตีซอยได้อีกปะเนี่ย หมดเวลาเลย
นี่จะจัดจานแบบยั่วๆ
โยมก็ทานอย่าง แค่มาบักนาวที่สวนแต่
แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงนะคะ
ไม่สมแล้ว
น่ากินมากแม่
ดม บ่แมนฉันเห็นนั่น ผมมอง
จะมาใส่อีกแบบ อ่ะจบแล้วค่ะ
อันนี้เอาไว้ไหนเนี่ย
จบแล้วหนึ่งนะคะเดี๋ยวไปดูตอนจัดจานนะคะ
อันนี้ไว้ไหนยาย
นี่นะคะ เราก็จัดลงบนจานของเราแบบยั่วๆจ้า
ขอตัวกินมาก มากๆหน่อย
นี่เป็นเมนูที่สองนะคะถือว่า ยั่วมากนะคะเพราะว่าเราก็เอาวัตถุดิบตามบ้านเรามีนะคะมาม่านะคะมาใส่นะคะ
โอ้เสียงเอาเสียง
อันนี้ก็เป็นตำนะคะแต่ว่าครกเราไม่พอนะคะเราตำพริกแล้วก็มาคลุกเคล้านะคะในหม้อนะคะ
นวดให้ฉันหน่อย
เดี๋ยวไปดูตอนสำเร็จกันเลยจ้า นี่นะคะทีมงานของเราขมักเขม้นมากเลยนะคะ นี่เนี่ย
โกเสียง
นี่เนี่ย
โกเสียงไม่ใช่หรอ
โยมาผ่าสองพื้นไหนได้ยาย
เรียกหัวเขียง นี่จ้า
อุ้ยเขามีสีสันนะ
ตำมาม่าของเรานะคะสีแบบก็จะจืดๆนะคะเพราะว่าวัตถุดิบส่วนมากก็เป็นสีขาวนะคะ
จำปาส
อุ้ย
ี ยุพลาวดี
ค่ะตอนนี้นะคะตำของเราก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้เราก็มากินกันเลยจ้าวันนี้ก็เป็นนี้นะคะอันนี้เป็น ตำไหลบัวปลาหมึกกรอบยั่วๆเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็เป็นนะคะเมนูแบบ เราก็มารวมๆกันนะคะเป็น มือนางนะคะแล้วก็ปลาหมึกกรอบแล้วก็มาม่านะคะ เรามากินกันเลยจ้ามาชิมอันแรกดูก่อนนะคะว่ามันจะอร่อยแค่ไหนนะคะเป็นไหลบัวแล้วก็ หมึกกรอบนะคะเป็นเมนูที่เราก็ไม่เคยกินเหมือนกันนะคะ อร่อยมากแม่ ท่านผู้ชมหา
เยี่ยมเลย
คือไหลบัวเนี่ยมันจะมีความหวานนะคะเพราะว่ามันก็ยังอ่อนๆมันจะมีความหวาน อารมณ์เหมือนกินอะไร กินลูกตาลน่ะ ประมาณนั้นเลยแม่แบบยั่วมาก อีกหนึ่งคำท่านผู้ชมขาเพื่อความปัง แล้วเรามาชิมตำมาม่ากันดูนะคะมาที่ถาดนี้นะคะ มาม่าแบบยั่วหนึ่งนะคะ มากินกันเลยจ้า ก็จะใช้มือแล้วกันนะคะนิดนึง ตอนนี้มือก็กลืนน้ำลายตามเรานะคะ แซ่บค่ะคุณแม่พี่น้องค่ะ ยืนหนึ่ง ผักต้องมาเนี่ยความก็เผ็ดนิดนึงนะ อร่อยมากท่านผู้ชม กลับมาที่ถาดนี้อีกหนึ่ง ไหลบัวนี่ให้นะแม่ น้ำคือ มาอีกหนึ่ง มาอีกถาดเดิมท่านผู้ชมหา ไหลบัวหมึกกรอบแบบยั่วมาก อีกหนึ่งคำแล้วกัน
ใบละ 58 บาท
น้ำปลาร้าแม่บุญล้ำคือนัวมากมาก เล็บมือนางอีกหนึ่งคำเพื่อความปัง
อันนี้ 59 บาท แต่ว่าอันนั้น 58 บาท
อร่อยมากท่านผู้ชมค่ะ ใครอยากลองทำตามเราดูนะคะ ซึ่งใช้งบไม่แพงนะคะ ปลาหมึกกรอบนี่กิโลละ 100 บาทนะคะ พวกผักพวกอะไรก็ไม่แพง ลองทำตามกันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ ฝากไว้แค่นี้แล้วกันท่านผู้ชมค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับเดอะแก๊งของพวกเรานะคะ บ๊ายบายค่ะ